ยำปลากระป๋อง ตำส้มตำแบบบ้านๆวันนี้ มีแขกมากินข้าว เพื่อน นี่ทีเด็ด ผักบุ้งข้างบ้านยอดสวยมาก หมากลิ้นไม้บ้านยายน้องนะคะหรือเพกานั่นเองเพกาอ่อนกินกับยำปลากระป๋องเข้ากันมาก เดี๋ยวจะ test test ปลากระป๋อง กับเพกาเข้ากันมากจีระเอาเข้าเนี่ย
อืม
แล้วเข้าไม่เคยเข้าหลายอยู่เด้
อืมอืมอืมแค่นี้ก็กินบ่หมดแล้วลูก
นี่ นี่ทีเด็ดอยู่มองนี้ละค่ะแซ่บ
โอ้ยตาย
มันจะไม่ขมเท่าไหร่นะคะเพราะมันอ่อนอยู่
ทำไมเขาให้เส้นเยอะแยะ
นี่ ส้มตำ อืม แซ่บจีระลองไหม
มะนาวเพื่อนมีไหม
มี อยู่ตรงที่นั่งตำส้มตำอ่ะ อืม เข้ากันกับส้มตำนะคะ เพกาอ่อน เขาจะไม่ขม มากแต่เขาอร่อย กินกับยำปลากระป๋องก็อร่อย
เบิ่งก๋วยเตี๋ยว
อืมอืม
เส้นเยอะเกิน
ผักบุ้งข้างบ้าน โน่ว่าบัวเพชรกับเพชรซื่อๆคือกันได้เนี่ย แซ่บอีกต่างหาก
นะสดร้อน
กับข้าวมันนะ
ๆมึงว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บไหม แค่ปรุงก็รู้แล้วว่าตำบ่แซ่บ
แซ่บแซ่บ ส้มตำมันนี่แซ่บ
อืม แซ่บอยู่
กลับมา
แซ่บแต่กูกินเผ็ดบ่ได้ ก๋วยเตี๋ยวเขาบ่แซ่บเลยอะ บ่แซ่บมาก
จะเข้ามา วันนี้มีแต่ผักชอบๆเลย ผักบุ้งอ่อนอย่างเงี้ย เพกาอ่อนอย่างเงี้ย นี่ ยำปลากระป๋องนะคะกับเพกาเข้ากันมากกับเพกาอ่อน ยายน้องกินแบบดิบนะคะยายน้องไม่ได้กินแบบสุกเพกาอ่อน ส้มตำกระแซบเสย เข้ากับผักบุ้งเลย ตักข้าวมาทีละ
บ่อะ เดี๋ยวกูสิตักมาแข่งกับจักหน่อย กูเผ็ด
สิไปเอามาแข่ง ขนมมาแข่ง
นั่นแหละกูเห็นไว้ละอันนี้มื้อนั้นกูเฮ็ดหล่นปลาร้ากะทิแซ่บแซ่บ กูอยากอีก สิหล่นอีก
เก็บไป โอ้แสบ
นี่ก๋วยเตี๋ยว เยอะเกินเนี่ยบ้านโนนเขาให้เส้นนิดนิดนึงพออันนี้อะไรทำไมเขาใส่เยอะเกินแซ่บ
เลย เป็นแซ่บยอดผักบุ้งอ่อนค่ะ ผักส้มตำ ผักบุ้งข้างบ้านนะคะบ่ต้องไปหนา
อันนี้น้อยก็น้อยโพดโพเอามันมากินนะ
เส
อันนี้
เฮ้ยมันแซ่บค่ะมันบ่น้อยจังที่มันขมหลาย นี่มันเข้ากันนะเนี่ย
อืม
อืม ชอบมันง่ายมันขมหลายมันแซ่บ
ผัดกา
หืม
ผัดกา
ไข่ไปแล้วไม่เผาอ่ะ กินกับลาบกินกับอันกินทอดนี่ทอดนี่แซ่บ โอ้ ผักบงนานะคะ แต่เขามาถมดินให้แล้วเขาอันได้ผักบงมาให้น้ำ เลยได้กินค่ะ แซ่บมือขออนุญาตใส่มือ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปเดี๋ยวน้องจนจบอะค่ะเพื่อนๆค่ะ